คุยคนเดียวตั้งนาน โอ้ย เสียงไมค์ คุยคนเดียวตั้งนาน ว่าแล้ว ว่าแล้วทำไม คุยคนเดียวตั้งนานไอ้ยา ไม่ได้เปิดไมค์ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีชาวโอ้ย อะไรวะ มันตีอะไรวะ เออว่าอยู่ทำไมเงียบจัง ดู live stream แล้วตัวเองเงียบจังเลย อ๋อ ลืมเปิดไมค์ นี่มันนี่สินะ นี่สินะ ตังสี่หมื่นแล้ว เผ่านี้มันบวกตังค่าทำตังสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเราก็จะรวย เพราะเราเป็นเผ่าที่โง่ที่สุดในวันพีซนะครับผม <laughs> เป็นเผ่าที่ไม่ทำอะไรเลย ไม่อะไรเลย ไม่ได้แค้นนะ ไม่ได้แค้น หืม คุณจะรับ quest นี้ใช่ไหม ใช่ ฉันจะรับ quest นี้ สู้กับพวกแก stamina น่าจะอัพ อืม หมัดแน่เลย เขาเล่นหมัดกันนะ น่าใช่ อุ้ย ปิง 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 บากี้ โอ้ นี่มันพลังบากี้ ร้อย ร้อยสี่แล้ว พลังบากี้ อัพ ไม่มีผลอะไรเล่นแล้วจริงๆ <laughs> มันต้องอัพถึงหกสิบถึงจะเป็นเด็กแว้นได้ โอเค แล้วก็มีคูณสองแล้วรีบฟาร์มครับผมตอนนี้ คูณสองเลยอีกยี่สิบนาทีแล้ว มันจะหมดแล้ว มันจะถึงความนรกของจริงละ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ โอ้ พลังบากี้ อุ้ย ชิบหายจะตาย ไม่ตาย นี่ ร้อยห้า อัพดาบต่อ หืม เฮ้ย มันยังไม่ถึงหกสิบนี่หว่าลืม ไมกี้ยังไม่ถึงหกสิบ มันนับไม่ได้ โอเค ต้องอัพบาร์กี้ให้ถึงหกสิบก่อน หืม อยากหาซื้อสองดาบจังเลย มีไหมเอ่ย เราจะซื้อสองดาบเพื่อมาเล่นกับพวกนี้ ว้าว มาชึม เฮ้ย กุมุกุมุโนะอืมเกือบตาย ไม่ใช่มอนนะ เรานี่แหละเกือบตาย โอเค มารับเคสแล้วเรื่อยๆ แล้วก็อัพท่าบากี้น่าจะครบ เป็นเด็กแว้นได้ละ อืมแล้วก็อัพดาบเลย ก่อนที่เราจะเป็นเด็กแว้นเราต้องไปหาซื้อดาบก่อนนะผม เราต้อง search หาแป๊บ ขอลาสักครู่
ซึ่งนี้ผมก็จะมาสอนหาพวกนะครับอ่ะ เริ่มแรกเลยนะ ดาบต่อไปนะครับอ่ะ เป็นดาบคู่นะซึ่งดาบซึ่งดาบคู่นี้หลายๆคนก็จะหาไม่เป็นก็จะหาเป็นในพื้นที่เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะให้ทุกคนไปที่เกาะนี้นะครับ เกาะตรงนี้นะนี่นะครับ ให้ทุกคนไปที่เกาะตรงนี้นะครับ ให้ทุกคนเลี้ยวซ้ายมานะครับ อ่ะซึ่งตรงนี้นะครับนะ ก็จะเป็นสองอย่างนะอย่างแรกเลยครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น ตัวที่เอาไว้เอ่ออะไรอะ ตัวที่เอาไว้ลบผลปีศาจนะครับนะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยถ้าใครไม่สังเกตนะครับ ด้านล่างนะก็มีว่า S S เอ่อ S สอง S S อยู่ที่หนึ่งแสนนะครับ อันนี้คือ V หนึ่งนะแล้วก็ V สองนะครับ ซึ่งวิธีการทำ V สองก็แค่ไปหาพวกวัตถุดิบนะครับ แล้วก็มาทำนะครับ
อืมหนึ่งแสน
ซึ่งวิธีการ
หนึ่งแสนหนึ่งแสนเลยเหรอ มีตังค์อยู่สี่หมื่นเอง ต้องใช้ดาบเดียวไปก่อน โอเค
อ่ะเอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็อยู่ใน map ของ Project New World นะครับ
โอเค ฟาร์มต่อ โอ้ เราสามารถเป็นเด็กแว้นได้แล้ว เหลือแต่ดาบ ที่ต้องมี อืม อัพดาบอย่างเดียวตอนนี้ ถ้าได้ดาบของไอ้ตัวนี้มาน่าจะแจ่มแมวเลยนะครับผม น่าจะแจ่ม แจ่มแจ่ม ร้อยสิบแล้ว อีกสิบเวล น่าจะแป๊บเดียว โอ้ กุมุกุมุโนะอืม ย่า ฟันทีเดียวหายแล้วตรงนี้ ต้องรีบฟาร์มครับผมก็จะหมดแล้ว อี พี ผลมันเกิดไหนบ้างเอ่ย นี่ นี่ บาร์กี้ ฟาร์มทีละพัน แสนหนึ่ง ฟาร์มอีกกี่ครั้งวะนะ ไม่เป็นไร เรามี คูณสองเงิน เอ้ย คูณ เงินรับปกติ เงินมันจะได้เยอะ เราไปเผาหาตังค์ เย้ เป็นเผาหาตังค์ เผาบ้านนาบด้วย นี่ไง แต่มาตายของเจ้า โอหังเนี่ยจริงก็เข้ามา โอ้โห ไม่โดน ไม่โดนจริงดิ ชิบหายละ หืม โอเค เลขสวย สองสองสอง let's go เจ็ดสิบละ เราต้องหาสองดาบอ่ะ น่าจะแจ่มแมว สปีดมิน่าก็ลดเหลือเกิน นี่ เอาไป แล้วก็ นี่ อีก อีกกี่ครั้งวะเนี่ย มันจะขึ้นหนึ่งแสน อีกกี่ครั้งวะ อีกตั้งหลายครั้ง โอ้โห หนึ่งแสน ตังขึ้นตอนแรกหนึ่งพัน หนึ่งพันสามสิบห้า มีเผ่าไม่รู้มันขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ โอ้ย นี่ โอ้ย บาร์กี้ต่อย ต่อยกระเด็นหมดเลย อ่า ดูตังขึ้น ตังขึ้นจะอยู่ เอ้า มันไม่ได้บวกนี่หว่า ไม่ได้บวกเหรอ สิบเปอร์เซ็นต์ ของรับเควส อีกครึ่งชั่วโมงผลเกิดจ้า โอเค อีกเวลเดียว เวลสุดท้าย จะไม่ใช้สุด ขออัพ stamina ให้ น้องนี้หน่อย เราจะได้ มี stamina กับเขาบ้าง โอ้ย เจ็บ ได้มี stamina บ้าง เอาละ อืม โหกระจายเลย ยิงทีกระจาย อืมนะเวลสองร้อยร้อยยี่สิบละ เวลนี้ โอ้ยตังสองพันสามแต่มอน มอนน่าจะโหดนะ เยสฟันไม่เข้าจังหวะนี้ชิล ชิล ชิล ให้มันทุบก่อน ครั้งหนึ่ง โอ้โห แรงจัง ระยะมันไกลจังเลย ยืนวัดไปเลยกลัวอะไร ผ่อนบาร์กี้นี่แหละ ความ เอ้ย โอเค วัดวัดดิ สบาย สบายแล้วครับน้องแบบนี้ เอ้ย ไป ขึ้นมาห้าเวล อัพอะไร อัพดาบดิ อืม อืม ดาบเน้นๆ เราต้องอัพดาบ เพราะเราสามารถฆ่าบอสได้แบบชิลๆ โดยไม่มีอะไรขวาง
เยอะจริงๆ ก็เรื่องที่เป็น ก็ผมเองก็ แล้วนะ
โอเค
โอเคครับตอนนี้ก็จบแล้วนะ และต่อมาก็จะเป็นเรื่องของ